สวัสดีค่ะ วันนี้จะมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับลูกค้าใน YouTube มาแจ้งให้ทราบกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยขอตอบคำถามที่คุณลูกค้าถามเข้ามาก่อนนะคะว่าไฟหน้า NMAX เป็นยังไงบ้าง วันนี้จะพามาชมใกล้ๆกันเลยนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ไฟหน้านะคะจะเป็น แอล อี ดี Projector Headlight นะคะ ทั้งไฟสูงและไฟต่ำ ทนทานให้แสงสว่างชัดเจนไม่ฟุ้งกระจายรบกวนสายตาเพื่อนร่วมทาง แถมยังเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืนได้อย่างดี และชุดไฟท้ายใหม่แบบ แอล อี ดี ทั้งหมด ทั้งไฟท้ายไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี สว่างกว่าหลอดไฟธรรมดา ประหยัดทั้งพลังงานและทนทานกว่า ดีไซน์สไตล์ Max Series ที่พัฒนามาจากรุ่นพี่อย่าง T-Max และวันนี้เรามีโปรโมชั่นดีๆสำหรับลูกค้าใน YouTube สามารถผ่อนชำระได้เดือนละ สามพันห้าสิบ บาท ใช้ดอกเบี้ย ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ลูกค้าที่สนใจสามารถทักแชทสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แล้วเจอกันนะ